รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดสุนันทาราชค่ะบ้านสวนปอตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะมีการต้อนรับอย่างดีเลยนั่นก็คือการรำนะคะจากคณะแม่ๆค่ะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศนี้น่ารักมากๆเขามาให้การต้อนรับแบมพร้อมกับทีมงานนะคะรวมถึงบรรยากาศตอนนี้น่าสนุกมากๆเดี๋ยวแบมขออนุญาตไปร่ายรำกับทีมแม่ๆกันก่อนนะคะ
ปทุมรัฐเมืองดอกบัวแดงชุมชนแห่งวัฒนธรรมประเพณีก็งามล้ำฮีตของงามตามวิธีเดือนสามเอาบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวตามประเพณีเดือนหกบารมีหลวงปู่เฮาเอาบุญบังไฟ พี่น้องแปดตำบลทุกชุมชนรวยน้ำใจงามตาถิ่นพไมยเราภูมิใจบ้านดอกลำนนสวรรค์มีกระติบข้าวจากต้นคล้าหัตถกรรมโพนสูงแหล่งพระธรรมเย็นชื่นช่ำเล่นลำน้ำเสียว
ปทุมรัฐเอ๋ย สาอ่อนเด สะอ่อนเทศนอสะอ่อนเทศนอสะอ่อนเทศนอละสะอ่อนเท
ต้องบอกว่าการร่ายรำเมื่อสักครู่นี้นะคะสวยงามแล้วก็อ่อนช้อยมากๆนะคะโดยตอนนี้เราอยู่กับนะคะหัวหน้านางรำกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสวนปอสวัสดีค่
ศนอ
สวัสดีค่ะ
ะ เมื่อสักครู่นี้ที่เรารำไปเนี่ยค่ะ มีการแสดงเนี่ยมันชื่อชุดว่าอะไรคะ
ชื่อชุด ห้าสิบ ปีเมืองปทุมรัฐค่ะ
อืม
เราก็เลยใช้การรำชุดนี้มา เป็นการรำต้อนรับสำหรับหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีของเราค่ะ
โอ้มีมานานหรือยังคะการแสดงนี้
มีมานานแล้วค่ะการแสดงนี้
อืม
ค่ะ
แล้วที่เรามารำอยู่เนี่ยความเป็นมามันเป็นมายังไงคะคือแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะ ไม่ใช่นางรำกันทั้งหมดหรือว่าเป็นนางรำเนี่ยคือมารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
อ๋อ แม่จะบอกว่าสำหรับหมู่บ้านสวนปอบ้านโอท็อปนวัดวิถีนี้
อืม
มันจะเป็นหมู่บ้านหมอลำเริ่มต้น
โอ้
จากพ่อแม่สู่ลูกสู่หลาน
ค่ะ
ต้นตำรับของเราจะเป็นมีมีคณะหมอลำเป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากตั้งแต่แม่แม่เรายังไม่ได้อายุเยอะขนาดนี้ก็มาเป็นหางเครื่องแล้วก็เลยมีพื้นฐานการรำมาตั้งแต่ตอนเป็นสาวมาใช่ไหมคะแล้วทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีพื้นฐานมาก่อน พอพอมาได้การรำชุดนี้แล้วพ่อพ่อแม่แม่ของเราก็เลย รำได้สวยงามอย่างนี้เพราะว่าพื้นฐานของเราเป็นเป็นหางเครื่องเป็นหมอลำมาก่อนเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของหมอลำ
อืม ค่ะ อ๋อเป็นหมู่บ้านหมอลำแล้วแล้วแล้วเวลาชุดการแสดงเนี่ยค่ะใช้โชว์ในช่วงไหนบ้างคะ
<laughs> ค่ะ ในช่วงต้อนรับผู้ที่มาเยือนผู้ที่มานักท่องเที่ยวพอนักท่องเที่ยวลงจากรถมาเขาเขาจะได้เห็นเลยว่าเเรามีการต้อนรับแบบเป็นฟ้อนต้อนรับคือ
อืม
จะได้รู้ว่าเออบ้านเรามีความพร้อมแค่ไหนในศักยภาพการรำการฟ้อนที่สวยงามต้อนรับให้ผู้ที่มาเยือนได้ประทับใจ
ค่ะ
การมาที่ชุมชนบ้านสวนปอครั้งนี้ค่ะแบมและทีมงานรู้สึกประทับใจและมีความสุขมากๆการแสดงที่เห็นทำให้เราได้สัมผัสถึงความร่วมมือของคนในชุมชนที่สะท้อนออกมาผ่านการร่ายรำและเสียงเพลงทุกคนที่มาเยือนที่นี่จะได้สัมผัสกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากการแสดงที่สวยงามของแม่ๆซึ่งทำให้บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่านอกจากการร่ายรำการต้อนรับที่สวยงามเมื่อสักครู่แล้วนะคะที่เรามาอยู่ณแห่งนี้คือวัดสุนันทาราชเป็นวัดคู่บ้านนะคะหมู่บ้านนี้วัดบ้านสวนปอนั่นเองก็คือเดี๋ยวจะมีไกด์นำทางของเรานะไกด์พิเศษนำทางครั้งนี้ไปไหว้กราบสักการะสิ่งมงคลที่หมู่บ้านแห่งนี้กันค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งเมื่อเราได้มาถึงชุมชนนี้ต้องไปกราบไหว้นั่นก็คือรูปปั้นเหมือนของหลวงปู่บุญทาถาวโรค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนหากมาถึงชุมชนนี้แล้วต้องไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ
แล้วความสำคัญระหว่างวัดกับชุมชนเนี่ยคือตรงนี้คือตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์กลางที่เชื่อมระหว่างวัดกับกับชาวบ้านในชุมชนให้เกิดความร่วมมือกันยังไงบ้างคะ
คือวัด กับบ้านร่วมมือกันคือ หลวงปู่นี่ จะ จะ นำพาชาวบ้าน จัดกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็การพัฒนา ทั้งโรงเรียนทั้งบ้านทั้งวัด โดยจะมีหลวงปู่ เมื่อก่อนนี้ตอนหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่จะเป็นคน พาสร้าง
ค่ะ
แม้แต่การตัดถนน
อืม
บาง บางที่ ที่เมื่อก่อนไม่ใช่ที่สาธารณะ
ค่ะ
หลวงปู่ เห็นว่า มันควรจะ เป็นถนนได้หลวงปู่ก็พาทำมาแล้ว
ท่านเหมือนเป็นการริเริ่มสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันจนทำให้เป็นศูนย์กลางที่เป็นศูนย์รวม
ครับ
เรื่องของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นรวมถึงให้ชุมชนเนี่ยได้มีศูนย์กลางในการมาร่วมมาเจอเจอกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันที่วัดแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ว่าการจัดงานประเพณี ชาวพุทธชาวอีสานของเรานี่ ฮีตสิบสองคองสิบสี่
ค่ะ
ส่วนมาก จะจัดกิจกรรมในวัด
อืม
ถ้ากิจกรรมไหนที่มัน ใช้พื้นที่ไม่พอก็จะเป็นพื้นที่หน้าวัด
ตอนนี้คือ ต้องบอกว่าได้การต้อนรับที่ดีแล้วก็ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ววันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านมากๆค่ะ
ครับ ครับ
อิ่มเอมใจแล้วก็แฮปปี้มากๆตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านนะคะพานำไปดูเรื่องของผ้าที่ท่านใส่อยู่ตอนนี้ไปดูเรื่องของกระบวนการทำนะคะแล้วก็ความสวยงามหลากหลายบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เสื้อแบบนี้แบบเดียวมีหลากหลายแบบมากๆเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ผ้าขาวม้าไฉไลเจ็ดสีค่ะ ถือว่าเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่นของชุมชนบ้านสวนปอ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ยังเป็นแหล่งรายได้สำคัญสำหรับชุมชน โดยการสนับสนุนและส่งเสริมความร่วมมือของผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ทำให้ผ้าขาวม้าไฉไลเจ็ดสี กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวบ้านหรือว่าผู้ที่มาเยือนรวมถึงนักท่องเที่ยว หากมาที่นี่ต้องนึกถึงที่ชุมชนบ้านสวนปอ และผ้าขาวม้าไฉไลเจ็ดสีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแบมมาถึงแล้วนะคะกับกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสวนปอนะคะเป็นแหล่งที่ทำผ้าขาวม้าไฉไลเจ็ดสีที่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะใส่เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าสีสันสวยงามมาถึงแล้วบอกเลยโดดเด่นมากๆนะคะมีหลากหลายชุดเลยทีเดียวแต่วันนี้แบมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะไม่ได้มาดูเองด้วยเพราะว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามในครั้งนี้เดี๋ยวไปหาท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่หวังค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแม่หวังนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ริเริ่มเลยก็ว่าได้
ค่ะค่ะคุณแม่สมหวังทองวิชิตนะคะเป็นประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสวนปอวันนี้ยินดีต้อนรับน้องแบมนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสวนปอของเรา อันนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้าไฉไลเกล็ดสี
ค่ะ คืออะไรคะแม่
ความเป็นมาของผ้าขาวม้าไฉไลเกล็ดสีก็คือผ้าขาวม้านี่ก็เป็นสีเป็นเกล็ดสีเป็นสีมงคล
ค่ะ
คนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยออกแบบให้เราสามารถนำไปผูกเสาบ้านเสาเรือนเสาเอกเสาโทครบเสร็จในเกล็ดสี
อืม
เราก็นำความรู้เมื่อก่อนนี้เราก็จะทอเป็นผ้าขาวม้าธรรมดาแต่ต่อมาเราก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ให้เราไปอบรมโครงการยกระดับผ้าทออีสานสู่สากล
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็ลงมามามาช่วยสอนการเรียงสีการออกแบบลายผ้า
อืม
ก็เราก็เลยตัดตัดชุดตอนนั้นเขาเลือกอีสานใต้จากสามร้อยกลุ่มให้เหลือห้าสิบกลุ่มของเราก็ติดห้าสิบกลุ่มในสามร้อย
ค่ะ
เราก็เลยตัดชุดก็จะเป็นชุดชุดนี้ค่ะชุดที่ชุดนี้ค่ะน้องแบม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ชุดนี้เราตัดแล้วก็ไปเดินร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ประเทศจีน
โอ้
ก็จะเป็นชุดนี้แล้วก็
ค่ะ
เราก็ทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ตั้งกลุ่มมาต่อมาก็มาปรับอีกทีหนึ่งก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
แล้วก็เราส่งผ้าประกวดโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย
ค่ะ
โดยกลุ่มโครงการเศรษฐกิจฐานรากคุณสนับสนุนพอก็เลยให้เรานี่ส่งผ้าประกวดเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการออกแบบลายผ้า
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นผ้าลายนี้ค่ะ
คือลายนี้เลย
ลายนี้เลยค่ะ
สีนี้เลยใช่ไหมคะ
สีนี้เลยค่ะ
โห มีความเก๋มาก
ค่ะ
อันนี้คือแค่เอาตัวผ้าที่เป็นผ้าขาวม้านี่คือมาปรับใช่ไหมคะมาออกแบบเป็นชุดใช่ไหม
ค่ะมาปรับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็จะเราก็จะเป็นผ้าขาวม้าธรรมดาเนาะทอตามภูมิปัญญาชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่พาทำมาปู่ย่าตายายต่อมาเราได้มีโอกาสไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวเราก็นำความรู้ตรงนั้นมาพัฒนากลุ่มเราผ้าขาวม้าไม่ใช่เฉพาะโพกหัว
ค่ะ อืม ค่ะ
แขนเปให้ลูกซับเหงื่อลูกอาบน้ำแต่มันสามารถทำเป็นหมวกทำเป็นชุดเสื้อผ้าทำเป็นกระเป๋าคุณแม่ก็นำความรู้ตรงนั้นมาพัฒนาแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทางจังหวัดก็มา
ค่ะ ค่ะ
support ก็มา
อืม
โฆษณาให้เราว่าผ้าขาวม้าของเรานี่ไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วก็เลยทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นต่อมาเราก็จะมีทางโครงการของนักศึกษาร่วมกับไทยเบส
ค่ะ
ลงมาสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อืม
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ก็จะเป็น้
โอ
ออกแบบออกแบบเสื้อผ้าและออกแบบลายปีห้าหกปีห้าห้าห้าหกก็จะเป็นมธรรมศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยออกแบบอย่างมธรรมศาสตร์ก็ออกแบบลายนี้ค่ะแล้วก็เป็นเป็นชุดนี้ชุดชุดชุดนี้เป็นมธรรมศาสตร์
ตัวนี้ใช่ไหม ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็นำความรู้ตรงนั้นเรามาพัฒนาแล้วก็ จากผ้าขาวม้าผืนละ ห้าสิบหกสิบ บาท เราสามารถขายได้ผืนละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท อันนี้คือคือคือกลุ่มของเราก็จะมีมาตรฐานในการทอ
อืม
อ่าซึ่งเรามีสมาชิกอยู่ ยี่สิบห้า คนนะคะ
แต่ว่าหนูเชื่อว่าก่อนที่มันจะมาเป็น เอ่อ เสื้อผ้าที่สวยได้ขนาดนี้ การทำเป็นเส้นไหมแต่ละสีเนี่ย มันต้องมีขั้นตอนและกระบวนการทำใช่ไหมคะแม่
ค่ะมีค่ะ ก็มีมีมันมันมีเกล็ดสีเนาะมีเกล็ดสีสีสีชมพูนี่ก็จะเป็นความหมายมาจาก อ่า ดอกบัวเพราะว่าอำเภอปทุมรัตน์เป็นเมืองดอกบัวแดงเราก็เอามาจากแล้วก็สีเขียวก็มาจากท้องทุ่งของทุ่งกุลาร้องไห้ก็จะเป็นพืชไร่ที่เขียวชอุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
มีความอุดมสมบูรณ์ สีสีเขียวสีฟ้าก็ เป็นท้องฟ้าเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเวลามองขึ้นท้องฟ้าเราก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็สีเหลือง
อืม ค่ะ
สีเหลืองนี่ก็เป็นสีดอกคูณเป็นเป็นสีที่มี อ่ามีมีความค้ำคูณเป็นสีดอกไม้ อ่าของภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วก็สีส้มเป็นสีเป็นสีดอกจานเป็นสีดอกจานที่เวลาเรามาอีสาน หน้าแล้งก็จะเห็นดอกจานบานสะพรั่ง
อืมสีส้มเนาะ
ซึ่งมันออกตอนหน้าแล้งแล้วก็สีแดงเป็นสีแห่งความรัก
ค่ะ อา
ความรักของชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนสีน้ำเงินก็ เป็นความ สมัครสมานสามัคคีรักใคร่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมกันมาเป็นเกศสีแล้วก็มาสามารถนำผ้าตรงนี้ไปเป็นผ้ามงคลเกศสี
อืม ค่ะ
ที่เราสามารถนำไปผูกเสาบ้านเสาเรือนเสาเอกเสาโทผูกศาลพระภูมิอันนี้คือที่มาของผ้าไฉไลค่ะ
อ๋อ แต่ว่าคือตอนนี้คือเห็น เห็นแม่หวังใส่แล้วมันสวยมากเลย
น้องแบมอยากใส่ไหมคะ
แบม แบมอยากใส่ค่ะ <laughs> ได้
อยากใส่ก็เชิญเลยค่ะเดี๋ยวแม่เลือกให้นะ
ว้าย ไปดูกันค่ะ ไหนเอ่ย
มาค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ครับแนวคิดนี้ก็ จริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่นะครับกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านสวนปอ นะครับตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยคุณแม่สมหวังทองวิชิตประธานกลุ่ม นะครับได้ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มสตรีทอผ้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนได้ จัดประกวดเรื่องผ้าเรื่องอะไรผ้าต่างๆนะครับก็ทางกลุ่มบ้านสวนปอนะครับทอผ้าบ้านสวนปอได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็เป็นจุด จุดความฝันนะครับที่จะพัฒนาในเรื่องนี้ต่อไปประกอบกับได้ไปการศึกษาดูงานที่ประเทศจีนและญี่ปุ่นก็จะนำเอา แฟชั่นต่างๆมาประกอบไปด้วย และที่สำคัญก็จะมีมหาลัยกรุงเทพนะครับได้ได้นำนักศึกษานำท่านอาจารย์มาออกแบบดีไซน์แฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆนะครับจนทำให้มีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เป็นจุดสนใจที่ทำให้เกิดผ้าไฉไลครับก็มีมีหลายอย่างนะครับมีกระเป๋านะครับมีหมวกมีผ้าพันคอมี ผ้าคลุมไหล่นะครับตอนนี้กลุ่มแม่บ้านต่างๆก็ได้ใช้การพัฒนานะครับในเรื่องของ การจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ทางออนไลน์นะครับไม่จะเป็น Facebook เป็นไลน์ไลน์กลุ่มต่างๆนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับอยากให้เยาวชน คนรุ่นใหม่เข้ามา พัฒนาออกแบบเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับต่อยอดจากความคิดเดิมของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เคยทำไว้แต่เดิมแล้วครับซอฟต์พาวเวอร์ของ บ้านสวนปอของอำเภอปทุมรัตน์ก็คือผ้าไฉไลนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมเป็นความเชื่อเป็นสิ่งต่างๆที่ โน้มน้าวแล้วก็มีอิทธิพลต่อการแต่งกายของคนรุ่นใหม่รวมถึง ในระดับของราชการด้วยนะครับก็ก็เชิญชวนมามาเยี่ยมชมมามาซื้อนะครับมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของผ้าไฉไลที่บ้านสวนปอแห่งนี้อีกอย่างหนึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับเช่นบึงพลานชัยนะครับเป็นบึงขนาดใหญ่อยู่ที่บริเวณตัวจังหวัดนะครับแล้วก็หอโบสถ์ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยเป็นวัฒนธรรมของร้อยเอ็ดด้วยครับ
ตาดาทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะได้ใส่ชุดที่สวยงามแล้วแม่ค่ะน่ารักมาก
สวยน่ารัก น่ารักค่ะ
ดูสิแต่ว่าตอนนี้คือหนูใส่ชุดเหมือนแม่แล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ <chuckles>
อยากเห็นกระบวนการทำแล้วค่ะแม่ว่ากว่าจะเป็นเป็นเสื้อแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ยเนี่ยทำเป็นฝ้ายแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็จะ
เอ
เรา เราก็จะทำเอาเส้นฝ้ายมา
อ
มากอมาตีเกลียว
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มาค้น แล้วก็เสิร์ฟ แล้วก็ลงมือทอ
ค่ะ
สีนี้ก็เป็นสีเคมีที่มาผ่านการสังเคราะห์ไม่เป็นภัยต่อผู้บริโภค
อืม
ของเราก็จะมี อ่า มีเกรดสีก็จะมีสีส้ม สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ
ใช่ค่ะแม่ตอนนี้คือรู้แล้วว่ามีเจ็ดสีแต่ยังไม่ได้เห็นวิธีการทอแม่พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ
ความสามารถของที่นี่ค่ะคือการนำผ้าขาวม้าธรรมดามาสร้างความโดดเด่น โดยการนำเทคนิคและความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่มาผสมผสานทำให้ผ้าขาวม้ากลายเป็นงานที่สวยงามและมีความมงคล ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มมูลค่าเท่านั้นค่ะ แต่ยังทำให้ผ้าขาวม้าที่นี่มีเอกลักษณ์และความแตกต่างที่น่าจดจำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โซนของกระบวนการทำแล้วตั้งแต่ขั้นตอนของการเริ่ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่แม่ไล่ให้ฟังเลยทุกขั้นตอน
อันนี้เวลาเรานำเส้นฝ้ายมาเราก็จะเอามาเข้าใน อันนี้ภาษาอีสานเขาเอิ้น เอิ้นลัก
รัก
หลา เอิ้นหลา ปั้นปั้นออกมาเป็นหลอด
ค่ะ
ปั่นออกมาเป็นหลอด พอปั่นออกมาเป็นหลอด
ค่ะ
เราก็จะนำมาขึ้นตรงนี้ค่ะ
อืม
อืม นี่ เดินมาเลย
เป็นหลอด
พอมาปั่นมาเป็นหลอด เราก็เอามา มาใส่หงค้น
ค่ะ
ใส่หงค้นพอใส่แล้วก็เก็บเส้นฝ้ายมา แล้วก็ดึง
ดึง
ดึงตามนี้
ดึงดึงทำไมคะแม่
ดึงเพื่อจะเราเรียงสีใน ใน ในหูก เรียงสีเสร็จแล้วเราก็ค้นออกมาเลย มันก็จะเป็นลายที่เราต้องการ
อ๋อ
อันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นช่วงของการทำลาย คืออยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อยู่ตำราอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อลากไปเลย
อ้าว เอาน้องแบมลองนะ ลองดึงสิลูก
ไหนคะแม่
เอามือล็อกตรงนี้
มือล็อกตรงนี้
เอามือล็อกตรงนี้นะคะ ไม่ให้เส้นฝ้ายออก เออ ไปดึงไปเรื่อยๆ
ดึงไปนู่นเหรอคะ
ดึงไปนู่นเลย เดี๋ยวแม่บอกที่โรงพยาบาล <laughs>
หนูกลัวมันขาด
ไม่ขาดลูกไม่ขาด อ่า พอมาถึงนี้แล้วก็ว่าจะมาวางตรงนี้
ถึงนี้ปึ๊บ มาตรงนี้
อ่า วางนี้ เอามือนี้มาวางจับตรงนี้แล้วปล่อยเลยค่ะเออ
โอเค
แล้วก็น้องแบมก็
แล้วก็ไปใหม่
ดึงไปใหม่เลย ดึงไปเลยค่ะ
โอเค อันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรคะแม่
อันนี้เขาเรียกค้นหูก
ค้นหูก
จ้า
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ต้องบอกว่ากว่าจะได้แต่ละผืนนี่ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยหนูอยากทราบว่าเนี่ยผืนหนึ่งเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ถ้าผืนหนึ่งถ้าสมมุติว่าสมาชิกที่เขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
ต่อผืน ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ทอเลย วันหนึ่งก็จะได้ประมาณสี่เมตร แต่ส่วนมากของเราก็จะมีภาระหน้าที่ทางครอบครัวเนาะทำเสร็จแล้วค่อยมาทอ
อืม
อ่า ตอนเย็นก็ทำกับข้าวเสร็จก็มาทอ ทุ่มสองทุ่มก็ทอได้
ค่ะ
พอทอเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้กี่เมตรคะเนี่ย
อันนี้สองเมตรค่ะ
อันนี้สองเมตร
นี่ ออกมาเป็นสองเมตร
อ๋อ
เราจะตัดเป็น เป็นผืน แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เป็นผืน
บางคนก็เอาสี่เมตรห้าเมตร พอ พอมาเป็นผืนอย่างนี้เราก็มาแปรรูป
อืม
มาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าเหมือนที่น้องแบมใส่
อ๋อ
เนี่ย
แล้ว แล้วพอ คือตรงเนี้ยคือเราทำเป็นเหมือนส่วนของทำเป็นผ้าเพื่อที่จะส่งไปใน ในขั้นตอนของการตัด เราตัดเองด้วยไหม
ค่ะค่ะ
หรือว่า
เราตัดเองก็มี แล้วก็มีเครือข่ายตัดให้ด้วย
อ๋อก็คือเราก็ส่งผ้าไปให้เขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ตัดมาให้เรา
ค่ะส่งภาพให้เขา แล้วเขาก็ตัดมาให้เรา เราก็ออกตลาด
อืม
จ้ะ แล้วบางบางทีเราไม่เราไม่แปรรูปเวลาสมาชิก ทอเขาก็มาส่งเราก็จะมีสต็อกผ้าของกลุ่มเรา พอสิ้นเดือน ผ้าเขาสมมติว่าเขามายี่สิบผืนผ้าเขาเหลือสิบห้าเขาก็คงได้ขายสิบห้าผืนแล้วก็แบ่งเงินให้เขาในการแบ่งเราก็แบ่งเข้ากลุ่มผืนละสิบบาทเพื่อจะปันผลเวลาสิ้นปี
อืม
แล้วเราก็ยังมีกลุ่มออมทรัพย์ที่กลุ่มของเราเนี่ยนำนำเงินส่วนที่เราได้ซึ่งเรามีเงินทุนหมุนเวียนในการทอผ้าตั้งแต่เราตั้งกลุ่มมาเรามีเงินอยู่
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
โดยโดยกลุ่มการพัฒนาชุมชนให้เรามาเป็นเส้นไหมแต่เราก็ผัดกันทอแล้วก็เอาเป็นเงินคืนมาแล้วก็เอาไหมไปเงินคืนมาไหมไปซึ่งให้ แล้วก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เหมือนพอตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดรายได้ด้วยนะคะ
เกิดรายได้ค่ะ
แล้วแม่คะความความภาคภูมิใจของเราตั้งแต่เราทำตรงศูนย์นี้มาเนี่ย แล้วก็ตัวผ้าตรงเนี้ยคืออะไรที่ทำให้แม่เกิดความภาคภูมิใจมากที่สุดคะ
ความภาคภูมิใจของแม่เนาะคือหนึ่งแม่เป็นผู้นำชุมชน
ค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานอสมเป็นประธานสตรี
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนนี่แม่ ครอบครัวแม่เนี่ยเคยเคยไฟไหม้บ้านไม่มีอะไรเหลือเลย
อืม
ที่นี่ชุมชนก็มาช่วยแม่หน่วยงานหลายองค์กรมาช่วยแม่แม่ก็เลยมีความคิดว่า ทำยังไงแล้วเราจะได้ตอบแทนชุมชนแม่ก็เลยมาเป็นประธานกลุ่มแล้วก็พาสมาชิกขับเคลื่อน แล้วก็ใช้ใช้เวลาตรงที่เราเป็นใช้โอกาสที่เราเป็นประธานกลุ่มนะพาสมาชิกขับเคลื่อนแล้วก็ทอผ้าขาวม้าแล้วก็มันเป็นการทอแล้วก็ทำให้เรามีรายได้ที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือหนึ่ง ผ้าของเราเนี่ยได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็เรายังนำผ้าของเรามาหนึ่ง แม่คิดว่าทำยังไงจะให้คนรู้จักผ้าของเราแม่ก็ตัดชุดให้ท่านนายอำเภอใส่
อืม
พอนายอำเภอใส่หน่วยงานราชการก็ใส่พชก็ใส่
ค่ะ
นายอำเภอใส่ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องใส่กำนันก็ใส่ ในหมู่บ้านอสมก็ใส่
ค่ะ
ต่อมาแม่ก็ให้ตัดให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดใส่
อ๋อ
หน่วยงานในจังหวัดก็ใส่ และทำให้คนรู้จักผ้าของเรามากขึ้นที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือเราได้มีโอกาสตัด มีดีไซเนอร์มานำผ้าของเราไปตัดชุดให้ท่านนายกเขตถาใส่ เออมันก็เลยดังเปรี้ยงป้างเลยไปไหนก็เห็นผ้าใช้ลายบนบนบนเอป้ายใหญ่ๆอ่ะแล้วก็อดภูมิใจไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ ออกต่างประเทศด้วยนะที่เห็นน่ะ
ออกต่างประเทศด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีชุดนี้แหละที่เราส่งในโครงการผ้าขาวม้า ท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทยได้รับรางวัลรับได้รางวัลสองปีปีหกหนึ่งกับปีหกหกสอง แล้วก็เราได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศจีน
ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่แม่ไปด้วยแต่ประเทศจีนเนี่ยกับกรมการพัฒนาชุมชนจะส่งชุดเราไป
ค่ะ
พอส่งไปก็ได้รับออเดอร์ละห้าสิบชุด
อืม
แต่เราไม่ได้ทำไปเองเราผ่านเป็นคนไทยเพราะว่าแม่ไม่เก่งเรื่องการตลาด
ค่ะ
ก็เลยผ่านเป็นคนไทย
อะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจหรือว่ากำลังดูรายการอยู่ตอนนี้ แม่ฝากช่องทางในการซื้อสินค้าของเราหน่อยค่ะว่าสามารถซื้อได้ทางไหนบ้าง
ค่ะ ถ้า มีลูกค้าที่สนใจรับรับชมอยู่เนาะก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านสวนปอตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
หรือว่า ในเพจผ้าขาวม้าไฉไลแล้วก็เพจ
ค่ะ
โอท็อปพชร้อยเอ็ดแล้วก็พชอำเภอปทุมรัฐก็จะมีผ้าของเราโชว์ให้เห็นถ้าใครสนใจคิดว่าอยากสนับสนุนชุมชน
ค่ะ
ให้ชุมชนมีรายได้กระจายลงสู่ชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งมีความยั่งยืน อันนี้แม่อยากให้มีคนติดตามเยอะๆแล้วก็ซื้อผ้าของเราไปชุมชนจะได้มีรายได้ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ขอบคุณแม่มากๆเลยค่ะแม่หวังต้องบอกว่าเต็มอิ่มมากๆเลยได้มาดูเรื่องของทางขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำแถมได้ลองใส่ชุดสวยๆแบบนี้ด้วยขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles> <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
รายการเมืองไทยดีๆของเราวันนี้นะคะจบลงไปแล้วครั้งหน้านะคะจะเดินทางไปที่ไหนไปดูของดีของเด็ดที่จังหวัดไหนกันฝากคุณผู้ชมติดตามที่รายการเมืองไทยดีๆวันนี้แบมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี